สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิต อันกี่บาทคะ โทต้มน่ะ เอามาสิ เอากี่บาท อันกี่บาท
เพิ่นทำคลิปพร้อมเด้
กะสิเฮ็ดคลิปพร้อมแหล้วเนาะ
อ๋อคุณป้าก็จะทำคลิปเหมือนกัน
<coughs> อ่า มาจากบ้านไหน
ค่ะ จากบ้านวังบงค่ะ
โหวังบงนี่อยู่ที่ไหนคะ
อำเภอวานอนค่ะ
พู
ไกลบ่
นทางบ้านขัวสูงน่ะบ่บ้าน บ้าน บ้านขัวสูงเขาค่อยเคยไป
อำเภอวานอน
บ้านบางบงเขาก็มีหัวใจแต่บางบงนี่ทาง
บ้านวังบงบ้านนี่นะจ้ะ
น้องแว้งนี่แล้วก็ไป
แมนค่ะ
น้องแว้งละ
อ๋อภาษาหูจัก
อันนี้น้องแว้ง สามแยกน้องแว้งเราไปทางใดไปทางนี้หรือไปทางนี้
มาทางบ้านโคกกลาง
โอ
ค่ะสีไข่โคกกลางนี่ค่ะ
้ อันนี้เนี่ยจักบาทอันนี้
อันถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบค่ะ
โอ้ยข่อยสิเอาถุงเดียวดอกข่อย
จ้า
เออข่อยเอาตัวนี้
เราอยู่ผู้เดียวว่ามื้อนี้
อยู่ผู้เดียว ที่พ่อฟื้น โอ้ยเอาถุงไหนก็ได้
เต็มดีเด้ เพราะว่าหน่วยรีบมันคัดออกเบิดเหลือตรงๆมัน
เป็นไออยู่ค่ะยา
จ้า
มีเงินหลายอยู่ดอก
ให้เสื้อผ้าพร้อม
มีพ่อมีซื้ออยู่ดอก
ใส่ถุง
<laughs>
เศเศรษฐีนะคะเขาใส่ถุงยาง <laughs> เขาไม่ใส่กระเป๋า
เศรษฐีเพิ่นนั่นใส่กระเป๋าเงินแนวนี้
โอ้ยสาธุขอให้เป็นเศรษฐี
จ้าดูแลโยมว่าถ้าเศรษฐีเขาไม่ใส่อันนี้นะเขาจะใส่ถุงยาง
ขอบคุณค่ะ
จ้ะยาชิเหมาแล้วสามอัน
สามถุงไปกินด้วยกันปะปะไปกินที่ร้านปะ
โอเค โอเค
คอยว่าอยู่ไสเขาขายยาง
ขายยาง
ฮะ ยาย
จ้า
อยู่ไสเขาขายยาง
ยางพาราเนี่ยบอก
เออ
เขาเจ้าขายหรือเขาเจ้าซื้อ
มอง อ่ะมารับซื้อนั่นล่ะคนหลายๆไปนั่นนะ
โอ้ยข้อยเห็นอยู่บ้านนั่นบ้านดงบัง และก็อยู่ทางอำเภอบ้านม่วงคนหลายหลาย
อืม
เขาเจ้าอั่นมาขายแล้วเขาเจ้ามาถาเอาเงินคนเป็นร้อย
ฮะล่ะเจ้าคือว่าไปตรงนั้น
หลาย มันเป็นบางมือลางมือก็เขาเจ้าขายลางมือเขาเจ้าก็บ่มาหั่นนะมันต้อง
เออนั่นแหละมือมือเขาขายข่อยอยากรู้จักมือเขาขาย
ต้องฮู้วันที่มัน
ข่อยต้องไปถามเขาซะก่อน <laughs>
จ้า
อันนี้ก็คือมาขายถั่วดินนะคะถั่วต้ม
ตะกี้น่ะเบิ่งคลิปลุงพลป้าแตนดีดีเด้นี่มันคือบ่เห็นบ่เห็นคลิปเพิ่น
ติดตามป้าแตนแฟมิลี่
ตะกี้เห็นประจำเด้
ป้าแตนชาแนลเจ้าโพสต์ไปโลด
เมดแต่ละมือเมดอยู่บ่ค่ะ
บดที่นี่
เฮ้ยข่อยสิไปอ่าปลูกถั่วดินนี่ล่ะขาย
ปลูกแม่สิไปรับน้ำอยู่นี่
<laughs> เจ้าปลูกหรือเจ้าไปรับเอา
ไปรับคนมาจ้า ไปเลย
<coughs> เพิ่นขายปิ๊บละ ปิ๊บละสี่สิบบาทบ่
ได้ก็จ้ะ
ปิ๊บหนึ่งน่ะสี่สิบบาทบ่เพิ่นขาย
กิโลละสี่สิบเพิ่นขายเป็นกิโล
โอ้ กิโลละสี่สิบ
สิบกิโลสี่ร้อยบาท ซื้อเทื่อละแปดร้อยเทื่อละยี่สิบโลแปดร้อยก็มาต้มขาย
อือหือ
ก็ได้บ่หลายดอกกำไรมันก็ได้
มันก็พอได้ดอกขี่
สองสามร้อยนี่ละ
ขี่รถน้ำมันนี่ก็โอ้ย
หารายใดนะเงินก็ได้
ข้อยก็เคยขายคือเจ้าล่ะ
ทั้งคุณเพิ่นอยู่บ่จ้ะ ต้องโง่กลับออกมาแล้วนะ
เข้าสวนยาง เข้าไปสวนยางของอีลุงโปมพุ่น
รอขายก่อนเด้อ
จ้า ก็มาดูกางเกงนะคะ กางเกงป้าคำใสก็คือ สี่ส่วนนะคะ ก็ สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่งนะคะ แต่ละตัว สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่ง ชุดนั้นก็สวยนะคะ ชุดนั้นนี่หกศูนย์ศูนย์พร้อมส่งนะคะ เสื้อแขนสั้นผ้าถุง หกศูนย์ศูนย์พร้อมส่งค่ะ ก็มีหลายอย่างนะคะ กางเกง สองสามศูนย์พร้อมส่งนะคะ แถวนี้ สองสามศูนย์พร้อมส่ง แล้วก็ กางเกงสงกรานต์ก็ สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่ง ตรงนี้ก็ สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่งนะคะ สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่งนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เสื้อด้านบนนะคะ ก็ สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่ง มี <coughs> มีอ่า เลขโทรของป้าคำใสนะคะ ศูนย์เก้าหก ห้าศูนย์สาม หกสามสี่หนึ่ง แคปหน้าจอไว้นะคะ ตามด้วย เค เอส ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะคะ ก็ เค เอส ก็ย่อมาจากคำใสนั่นแหละค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะ ก็มีผ้าคลุมไหล่ด้วยนะคะ แล้วก็มีผ้าสบาย มีผ้าพันคอ หนึ่งห้าศูนย์พร้อมส่งนะคะ แล้วก็มีเข็มขัดด้วยนะคะ เข็มขัดนี่ สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่งนะคะ สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่งค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อป้าคำใสมาได้เลยนะคะ ก็ <coughs> ป้าคำใสจะจัดส่งให้นะคะ สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่งค่ะ